พืชพืชพืช พืชยังมีอีกไหม เรากลับมาใน mod Fusion นะครับวันนี้ อ่าอันต่อไปคือหนังสือนะครับหนังสือคืออะไร หนังสือคือที่ให้ความรู้ แล้วหนังสือเล่มนี้ทำอะไรได้บ้าง โอเคครับมีเครื่องบินแล้วฮะเริ่มยากขึ้นมีเครื่องบินมีตัวลอยมีตัวขุดมีตัวว่ายน้ำมีทุกอย่างดาวกับพัดลมนะฮะวันนี้เราจะมารวมร่างกันครั้งที่แล้วคือใช้ดาวไปแล้วแต่ว่าในโหมดนี้มันใช้ร่างซูเปอร์ไม่ได้นะครับให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> เริ่มต้นให้น้อยจริงๆ แม่เหล็กมาโอเค มาแล้วดาวใหญ่อืมนี่ต้องแบบนี้ เอาแม่เหล็กไว้ข้างหน้า คือดาวเนี่ยรวมร่างกับพวกอุปกรณ์ของซอมบี้ได้เยอะเหมือนกันนะฮะพวกไอ้ที่ขุดเออตัวขุดเดี๋ยวมาข้างหลังอีกหมวกซอมบี้ก็รวมได้นะครับที่ขุดก็รวมได้ ดาวไป ดาวแล้วก็พัดลม นี่โอ้เป่าได้เลยเหรอ ดาวมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็พัดลมฮะ ช่วยพัด รอครับรอดาวดาวยังไม่มาครับผมอย่างนั้นต้องพลิกไปหน่อย อือฮึ ดาวมาช้าเล็กน้อย อันนี้แล้วก็ตะเกียงเอ้ยไม่ใช่ พัดลมพัดลมพัดลม อ๋อต้องเป็นดาวรวมกับแม่เหล็กก่อนโอเคครับจำได้แล้ว อืมโดนเต็มเต็ม นี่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 ขอหน่อยต้องเอาดาวรวมกับแม่เหล็กก่อนใช่ไหม แม่เหล็กมาแล้วก็อันนี้ อ๋อนี่ไงดาวรวมกับแม่เหล็กก่อนแล้วก็ดูดอะไรมาก็เอามารวมได้อีกทีหนึ่ง โอเคครับ อ๋อพัดลมมันพัดไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับมา ต้องวางใหม่ งั้นวางดาวก่อนแล้วก็พัดลมมา นี่ดาวเหล็กดาวเหล็ก อ๋ออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้แป๊บนึงแม่เหล็กก่อนแล้วก็เอ้ยกล่องไม่ทันกล่องตัวตลกก็ได้นะฮะ อือฮึ อันนี้มาอันนี้มา ขอหน่อยขอกล่องหน่อย แล้วก็อันนี้มาครับ รวมกับตัวนี้นี่กลายเป็นแบบนี้ ดาวก็เปลี่ยนสีไป ส่วนอันนี้รวมกับดาวเป็นพัดลมเป่าไปอีกรอบนึง ทันไหมทันไหมทันไหม ไม่ทันก็เอานี้ไป พลิก เออ ดาวลงมาช้า ดาวใหญ่ลงมาอืมโอ้ลงมาทีเดียวคือแบบ <laughs> ลงมาทีเดียวนี่รู้เรื่องเลยเรียบร้อย หนังสือเออสรุปหนังสือคืออะไรอ่ะด่านต่อไปคือโอ้ ไม่เคยเห็นแฮะตัวนี้ มาอ๋อบนหลังคา ต้องปลูกบนกระถาง ด่านนี้ต้องอยู่บนกระถางเท่านั้น อาจจะต้องใช้ค้อนก่อนฮะ ถ่วงเวลาไว้ก่อน อือฮึอ่ะค้อนไป ดาวมา แม่เหล็ก ตะเกียงอืม อือฮึ ส่งดาวมาเลยนี่ แล้วก็พัดลมดาว อ่ะลองอันนี้หน่อย กระหล่ำ โยนไป โอ้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยตัวนี้ เอ๊ะอ๋อ อ๋อชนกระถางเหรอ พัดลมทำงานไม่ได้ชนกระถาง แนวยิงไม่ตรง <laughs> โอเค โอเคไม่ใช้ละ อืมอ่ะช้อมมาช้อม ถ้าอย่างนั้นมังกรช้อมต้องมาแล้ว อ๋อไม่ได้เอาวอลนัทมาอีกลืม อืมอันนี้ไปแล้วกัน โอเคครับแต่ว่าดาวก็ยังลงมาได้นะ ดาวก็ยังลงมาเร็วๆอยู่โอเค อืมอ๋อแค่นี้เอง เวฟเดียว อือหือระเบิด อ้าวหมดแล้วเหรอ หืม โอเค เหมือนด่านที่เป็นด่านหลักจะหมดแล้วนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ผมกดปลดล็อกตัวละครมาอีกสามตัวนะครับมีพืชแล้วก็พืช <laughs> แล้วก็พืชเจ้าดาวอีกร่างหนึ่งนะครับอีกสามตัวที่เพิ่มมาแล้วก็มีกระถางเพิ่มมาด้วย คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องเล่นก็ได้นะ มันมีปุ่มตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรากดมา เรากดตรงนี้สองครั้ง กดอันนี้สองครั้งนะครับทุกอย่างในเกมจะปลดล็อกคือไม่ต้องมานั่งเคลียร์เลยแต่ด่านหมดแล้วอ่ะเสียดายนี่ Cattail Cattail ในร่างที่เป็นคนนะครับ รวมกับอะไรได้บ้างอ่ะ มีร่างให้รวมไหม คือการ์ดอันนี้เหมือนจะรวมไม่ได้แฮะเอ๊ะตัวนี้เรายังไม่มีนี่ บินได้อ่ะ รวมกับตัวไหนอ่ะอันนี้ไม่เคยเห็น ไม่แน่ใจรวมกับตัวไหนต้นข้าวนี้เอาไว้ทำอะไร ให้เงินหรือเปล่าไม่น่าจะใช่มั้ง เป่าลมให้ตลอดฮะ ปัดฝุ่นให้ คอยปัดเป่าฝุ่นให้แล้วสู้ได้ไหมยิงได้หรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าอยู่คนละช่อง อย่างนั้น Cattail มา Cattail เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อออกมาเป็นอย่างนี้เหรอ ขอระเบิดขอระเบิด อันนี้ก็ได้ อืม ตังไม่พอ ข้าวกันมาเป็นอันนี้เหรอแล้ว เอามาวางตรงนี้ อ๋อเหยียบแล้วถอยหลังโอ้ damage แรงอยู่นะ อ๋อเป็นตัวเหยียบ ต้องปลูกก่อน เป็นตัวกระโดดเหยียบได้ อ่ะเดี๋ยวนะคือกลายร่างไปเรื่อยๆเหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ แต่ต้องโตก่อนใช่ไหม โอ้กลายเป็นอันนี้ครับ อ่ะ Cattail มา วางบนพื้นได้ เอ๊ะไม่ได้ใบบัวเหรอ ไม่ได้เอ้ยทำไมวางไม่ได้อะ อ๋อต้องวางในน้ำ ยืนบนน้ำเลย
変身成功。
任せて。
ครับ เสียงใครอะ ไปเอาเสียงใครมา ไม่ต้องวางใบบัวเอาใบบัวออก เอาผมเข้าใจว่ายืนบนพื้นรวมร่างกับ Cattail ได้ไหมไม่น่าจะได้ โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อันนี้ไป อืม เอาดาวนี้มาดาวอันนี้ เขากลายร่างมาเรื่อยๆอ๋อดาวดาบ ดาวดาบนี่เอง อยู่ตรงนี้เลย ดาวเป็นดาบ อยู่ข้างหน้าไปเลยฮะ แล้วก็ Cattail มา นี่
ちちちもちもみちのちもし。
ครับผม เสียงใครไปเอาเสียงใครมาก็ไม่รู้ อ๋ออันนี้คืองอกมาเรื่อยๆ โจมตีตัวบินได้อ๋อโอเค จัดการตัวบินได้ ข้างหน้านี้ดาบก็ใช้ไป โอ้โหเขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ Cattail มา อืม
変身成功。ま。
ข้าวมาข้าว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  ปลูกข้าวปลูกข้าว ก <laughs> ลายมาเป็นกลายมาเป็นทอนัด กันไว้หน่อย เอ๊ะดาวหายหมดแล้วอ่ะข้างหน้าอะไรเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้นข้าวคุ้มนะแต่ว่าต้องรอเวลาคือก็ต้องสุ่มนะฮะว่าจะกลายเป็นอะไรใช้งานได้ดีไหม แต่เทียบกับราคาคือห้าสิบคุ้มอยู่ อืม Cattail มาอีก นี่
ちちちもちもみちの
น่าจะเป็นเสียง VTuber ไหม เดาว่าน่าจะเป็นเสียง VTuber นะฮะ ของใครสักคนหนึ่ง ไม่แน่ใจ อ่ะพัดไป อือบินกลับไปเลยเครื่องบิน ปองแปงปองแปงปองแปงเอออันนี้ก็ใช้ดีนะ ยิงตัวบินได้ ยิงแรงด้วย ดาวมาอีก อืม เต้นเหรอเต้นเหรอ เออดาบก็โจมตีแรงครับ แต่รวมร่างกับอะไรไม่ได้เลยอะ รวมร่างกับอะไรไม่ได้เลย ใช่ไหม รวมไม่ได้เลย โอ้โอ้มากันเยอะมากันเยอะ มากันเยอะพลิกหน่อยไหมพลิกพลิกพลิก อืมเห็ดระเบิด ตรงนี้
ちもちもみちのちもし。
อืม เปิดมาเปิดมา หมดแล้ว easy โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ